สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กับที่ช่อง Team Go Home นะครับ วันนี้เราจะพามาดู Ducati Panigale V4S นะครับ นี่ ถ้าใครที่เพิ่งฟังเพลงของ พี่ลิซ่าวง Blackpink นะครับ ก็ใช่ครับคันนี้นะครับจะอยู่ใน MV นะครับ นี่คันนี้เลย แต่คันนั้นจะเป็นสีดำนะ วันนี้ที่จะพามาดูเป็นสีแดง ดูรอบคันก่อน นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ดูกับอันนี้ก่อนเลย ไฟหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า LED นะ นี่ สวย แล้วก็จะมีอยู่ไฟเดียวนะครับ จะอยู่บริเวณนี้ มาดูกับตัว ล้อดีกว่า ทางนี้จะถ่ายสะดวกกว่า นี่ครับเบรกจะเป็นเบรกของ Brembo นะ พร้อมโช้ค Öhlins นะตัวนี้ นี่ ดีดใหญ่มาก เป็นยางตัวนี้เป็นยาง Pirelli นะครับล้ออยู่ที่ขนาด17นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ นี่ ในตัวเครื่องยนต์จะอยู่บริเวณนี้นะ ท่อจะอยู่บริเวณนี้นะเนี่ยท่อ เห็นไหม ล้อตัวนี้ก็17เหมือนกันน่าจะต่างที่ความกว้างอะไรเงี้ย เบรกตัวนี้เป็นดิส Brembo เหมือนกันนะนี่ไฟท้ายตัวนี้จะเป็น LED นะ แล้วพอมีไฟเลี้ยว ตอนนี้เปิดให้ดูไม่ได้นะ เนี่ยตัวโช้คจะเป็นโช้ค Öhlins นะ นี่ นี่ตัวนี้จะช่วยของพวกเรื่องพวกแอโรไดนามิกนะตัวเนี้ย ประมาณนี้นะเดี๋ยว มาดูส่วนน่ะ มาตรวัดนะครับตัวนี้จะเปิดดูไม่ได้นะรถใหม่ ตัวนี้จะเป็นมาตรวัดประมาณ 4.3 นิ้ว นี่ มีปุ่มอะไรมั่งเอ่ยมีไฟฉุกเฉิน ไฟนี้ไฟสูงนะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนี่ปุ่ม select อันนี้ไฟเลี้ยว อยู่นี้ อันนี้ตัวนี้จะเป็นปั๊มเบรกของ Brembo สองอันเนี้ย นี่อันนี้เป็นพวกสัตว์ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ละนี่ อันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทแน่นอน อันนี้ฝาถังน้ำมันเนาะ แล้วก็ถ้าตัวถังน้ำมันเนี้ย มันจะอยู่ที่17 ลิตร นี่ตัวเบาะมันเนาะนี่ มันจะเหมือนจะไม่ใช่หนังนะเหมือนเป็นหนังแบบ ยังไงอะ <laughs> เนี่ยมันหนังประมาณนี้ครับ ถ้าตัวนี้ถ้าให้เดาน่าจะเป็นตัว GPS นะ นี่ก็ประมาณนี้ เนี่ย ดูพวกเนี่ย เนี่ยมีคีบอะไรเงี้ยระบายอากาศนะ ก็ โดยรวมถือว่ามันก็ดูแบบสปอร์ตดีอะไรเงี้ย ยังไงก็ขอขอบคุณ Ducati Bangkok ที่ สาขาสุวรรณภูมินะครับ ก็มาดูกันได้นะครับ มีทุกรุ่นเลยมีมัน Ducati Monster นี่ V อันนี้ V2 นะ Panigale V2 เหมือนกัน มีทุกตัวเลยนี่ V2 มี Super Sport นะนี่ อะไรนี้ นี่ก็มีเหมือนกัน พวกอุปกรณ์อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็น V2 แต่มันเป็นเหมือนเครื่อง simulator นะ Monster อะไรเงี้ย แล้วก็อีกหลายคันเลย ยังไงก็ขอบคุณณที่นี้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับตัว Ducati Panigale V4 นะครับ V4S นะครับแต่ ตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,103 ซีซีนะครับแรงม้าอยู่ที่ 214 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 124 นะตัวนี้ แรงแน่นอนตัวนี้ ความจุน้ำมันมีอยู่ที่ 16 นะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ บอกกับคันนี้ยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ ยังไงก็มาง่ายครับพิมพ์ Google มาก็ได้ครับ Google Map ว่า Ducati Bangkok ที่สุวรรณภูมินะครับ จะมาถึงที่นี่เลยครับ นี่อยู่เลียบมอเตอร์เวย์นะครับ ก็มาดูกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Team Go Home ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแฟนเพจ Team Go Home ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ